สอนออนไลน์อยู่ดีๆ นักศึกษาหายออกไปจากห้องเรียน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะ อี.เทค เราไม่ได้เช็คชื่อแบบเดิมๆ ครูหลายคนประสบปัญหาในการสอนออนไลน์ พอเช็คชื่อเสร็จ ผู้เรียนก็จะหายไปทีละคนทำให้การเรียนออนไลน์ไม่ได้คุณภาพ เพื่อลดปัญหาเหล่านี้ อี.เทค จึงมีนโยบายไม่ให้มีการเช็คชื่อเหมือนในห้องเรียน แต่จะใช้การจูงใจให้นักศึกษาอยู่ในคลาสจนหมดคาบ ขอยกตัวอย่างวิธีเด็ดๆ ดังต่อไปนี้ ใช้โปรแกรม Google Meet Attendance ที่จะคอยบันทึกเวลาเข้าออก และเวลารวมที่อยู่ในการเรียนว่าอยู่ครบจนหมดคาบหรือเปล่า แคปหน้าจอเป็นช่วงๆ ให้เห็นเวลาชัดเจน และส่งภาพเข้า Google Classroom เพื่อการรีเช็คย้อนหลัง ใช้การถามตอบนักศึกษาเป็นช่วงๆ โดยการใช้โปรแกรม View Random เพื่อสุ่มชื่อนักศึกษาในการเรียกตอบ ถ้าเรียกแล้วไม่ตอบเรามีเรื่องต้องคุยกัน และยังมีอีกหลายวิธีที่เหล่าคณาจารย์ต่างก็งัดไม้เด็ดกันออกมาใช้ ตามความถนัดของอาจารย์แต่ละคน และตามความเหมาะสมของนักศึกษาแต่ละห้อง ใครสนใจวิธีแบบไหน สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลย เป็นการส่งเสริมการเรียนออนไลน์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น